สวัสดีค่ะคือดิฉันเป็นนักศึกษาปริญญาโทกำลังทำวิทยานิพนธ์อยากจะมาขอสัมภาษณ์คุณหมอกรอนที่เป็นกุมารแพทย์อยู่ที่นี่ค่ะคุณต้องไม่ทำจดหมายขออนุญาตเข้ามาตามระเบียบก่อนนะคะเราะมัแค่สัมภาษณ์สั้นๆเองนะคะจะสั้นหรือว่าจะยาวก็ต้องทำตามระเบียบค่ะถ้าหนูไม่ได้สัมภาษณ์หนูต้องไม่จบแน่ๆเลยค่ะสัมภาษณ์อะไรหรอ ่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของมนุษย์ค่ะคือว่าต้องหาแหล่งข้อมูลจากหลายๆที่แล้วถ้าเกิดว่าได้มุมมองจากคุณหมอที่กำลังจะแต่งงานก็คงจะน่าสนใจมากเลยค่ะแต่พี่ให้คุณเขาไปทำจดหมายขออนุญาตเข้ามาตามระเบียบแล้วค่ะไม่เป็นไรหรอกครับพี่ระเบียบผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นพิธีรีตองอะไรมาก ใช่ค่ะคือใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งที่ร้านกาแฟก็เรียบร้อยค่ะได้ครับไม่มีปัญหาก็ยังไงซักช่วงนี้ผมคิดว่าคงต้องซ้อมรับมือกับคนที่อยากรู้จักผมเพิ่มด้วยแหละงั้นเอาเป็นร้านกาแฟตรงล็อบบี้โรงพยาบาลสักบ่ายโมงโอเคไหมครับค่ะ ชันชื่อวิสาค่ะวิสาเหรอครับไม่ใช่วิสาค่ะชื่อวิสาค่ะวิสาค่ะที่เกี่ยวกับวันพระอะค่ะอ๋อ,อ,อชื่อแปลกดีนะครับชื่อค้ายคู่มั่นผมเลยคือดิฉันกาลังทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ของมนุษย์ในช่วงวัยต่างๆนะคะเราก็เห็นว่าคุณหมอเนี่ยกำลังจะแต่งงานด้วยก็เลยอยากจะขอสัมภาษณ์นะคะยินดีครับงั้นเราเริ่มต้นที่ความสัมพันธ์ของคุณหมอกับว่าที่ภรรยาก่อนเลยนะคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเริ่มต้นยังไงคะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นตอนนั้น กอนนี่หนูวิสาลูกมาทำความรู้จักกันไหมซะเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยจะได้เป็นเพื่อนเล่นกันกอนเล่นพ่อแม่ลูกกันไหมหพ่อแม่ลูกเลยเหรอ เราเป็นเพื่อนกันนานเกินไปแล้วว่ากออ่อนเออมิสาหมายถึงวันเราเป็นแฟนกันนะ มาด้วยกันคบหาดูใจกันแล้วก็เป็นแฟนกันสักระยะนึ่งแล้วผมก็เลยอยากจะมาสู่ขอหนูวิสาอย่างเป็นทางการเนะี่ย <c oughs> วิสาลูกไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมลูกก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ หมอนี่หมอไม่ได้เลือกอะไรเองในชีวิตเลยเหรอสรุปว่าพ่อแม่เลือกให้แต่เด็กเลยใช่ไหมครับแต่ผู้ใหญ่เขาคงคิดมาดีแล้วล่ะคุณแต่คนที่ต้องแต่งงานอยู่กินเป็นผัวเมียกันมันไม่ใช่พ่อแม่หมอนะคือ <c oughs> ฉันแค่ตกใจที่เห็นว่า คุณหมอไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจในเรื่องนี้เลยค่ะ